อ่ะ
อ่ะ อันนี้นะคะ ของคุณน้อง เจ็บก็คือมา ใช่ไหมคะ
โอ้ยเจ็บอยู่สามเดือนดูแต่ทำใจไม่มาหา
ยังยังอ่ะ อย่าพึ่ง หนูอย่าร้องดังนะ
อืม
เดี๋ยวตึกพี่ร้าว หนูร้องแล้วพี่กลัวกลัว
พี่ก็ทำเบาๆสิ
ก็หนังหนูเหนียวอ่ะ หนูสักยันต์มาหรือเปล่า
ผมเป็นคริสเตียนพี่
ฮะ ฮะ อันนี้หนูไม่เป็น
อือหือ
เอานี้เลย หนูเจ็บระดับไหนนี้
ไม่ฮะ
ทั้งแถบ เดี๋ยวนะคะ อันนี้แค่แบบ น้ำจิ้มก่อนนะ
โอ้โอ้
นิดนึง
อืมนั่นน่ะ
อย่าอย่าอย่า อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่ง หนูต้องยืนหลบ พี่เอื้อมบัง หนูไม่เห็นหรอก หนูจะเห็นว่า
มีการ present ด้วยความเจ็บปวดเห็นป่ะตอนนี้อ๋อพี่
เนี่ยดูผ่านกล้องอาจจะเห็นชัดมาก
ยัง
อ๋อ
ถ้าหนู ยังจ้ะ ยังที่รัก
อ๋อ
ยังกับพี่ผ่ากระสุนออกเลย หนึ่งสองสามนะจ๊ะ หนึ่งยัง
อ๋อ
กระจกแตกนะ สอง
อ๋อ
อุ้ยวันนี้
อ๋อ
วันนี้ก็ทนได้ไง
อ๋อ เอออ๋ออ๋อ
นั่น หนังเขา
อ๋อ
ก็พี่บอกแล้วว่าถ้าพี่ตัดเขา
อ๋อ
หนูจะไม่กล้าทำ
อ๋อโอ้โห ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหโอ้โอ้ดูดิโอ้ย
ใหญ่มาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ย
อ่า
ดูหนังของเขา
โอ้ยเจ็บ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 พี่เจ็บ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 
เสร็จแล้วค่ะที่รัก เสร็จแล้วค่ะดูที่รัก เยอะไหม หมดแล้ว
บ้านจะเป็นทั้งบ้านเลยนะ
อ๋ออ๋อ
อ้าวหมด ไม่มีเลือด หยดตัวนั้นน่ะ
จ๋า
อ่ะ นี่ โล่งไหม
โหใหญ่มาก
ใหญ่ไหม ก็พี่บอกแล้วว่าของเขาใหญ่
เป็นไงบ้างพี่
ถ้าพี่ ถ้าพี่ทำหนู หนูไม่ทำแน่นอน